ปิ้งปลาดุกนา เมื่อวานคุณภรรยา จิ้มโทรศัพท์สั่งมา ได้มาแค่นี้ประมาณ7 ขีด 1 2 3มีตัวเล็ก3ตัว70 บาท ปิ้งบวบ หรือเผาบวบ มะเขือยาว กินง่ายๆครับกับน้ำพริก ผักต้มสักหน่อย หัวปลี กวางตุ้ง แตงโมอ่อนนี่เหลือๆหน่อยๆอยู่ในตู้ ใบขี้เหล็กสักหน่อย ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยดี น้ำพริกอ่อน หรือน้ำพริกหนุ่มครับ อบหอมกระเทียม เมียสั่งไว้เอาเผ็ดเผ็ด เผ็ดแน่แหละ สับมะม่วงใส่หน่อย ปิ้งใบสะเดา เอายอดมานะฮะ นี่สมัยก่อนเขากิน ยอดตำลึงนิดหน่อย มะเขือพวงนิดหน่อย ปรุงน้ำพริกหน่อย เอาแค่นี้ก่อน ปิ้งมะเขือพวงอีกนิด ทอดมะเขือยาวสักแพร ชุบแป้งทอดนะครับ ทอดปีกล้วยสัก2 แพร ชะอมทอดไข่